เราแต่งชุดให้เข้ากับคอนเซ็ปต์เพลงนี้
สุขใจตรงใจ ผู้เข้ารักใหม่ สุขใจเหลือเกินเมื่อเพลิงสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอยหากเธอยังคอยฉันคอยอุ่นใจ กัน แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโซที่แพ้ ไม่แพ้เทวี ไม่ให้ตอบเธอ เธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย หัวใจฉันได้เธอไปอยากจะหนาวกอดเธอ อยากมองเธอฉันเลอะเธออยากเธอรอยยิ้มให้มาแก้มเธอแดงอยากแดง แต่ก่อนเก่า อยู่พอเรา แต่ยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอที่เธอคือเธอรู้เธอแต่ฉัน
ผมขออนุญาตแทนรอนะครับเพลงนี้
ใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคย เคยคิดมาก่อน
ว่าเธอจะมาว่าเธอจะมาขอคืนดีก็ตกกันใจ ไม่ได้จริง
ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ
จริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแต่ไม่เกรงใจไม่เอาแต่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาแต่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาแต่เกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอาแต่เกรงใจยังไงก็เกรงใจ
กลับมาเป็นไร
ก็แค่เธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดีคงยิ่งเบื่อ
ไปมามาไปมามาขอคืนดีเธอมากับตัวทำไมทำไมเธอ
ยังไงยังไง ว่าเธอจะ ยังไง ยังไงว่าเธอจะไม่เข้าใจ ที่จริงอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่กลัวใจไม่เอาหรอกแต่ว่าเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ไม่มีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะในที่นี้นะฮะ โอกาสหน้านะฮะเราพบกันใหม่แน่นอนนะครับ
ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนวันนี้กลับบ้านไปนอนหลับฝันดีพักผ่อนให้เยอะๆและเจอกับคอนเสิร์ตของพวกเราครั้งต่อๆไปครับผม
ขอบคุณครับ
ครับพวกเราตามไปหลอกหลอนในคืนนี้ด้วย
เชื่อว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นภาพติดตาทุกคนอีกนะ
โดยเฉพาะกางเกงขาก๊วย
สวยมาก
เอาเสื้อตัวเต๋อตรงนี้
ครับ
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวพวกเรา &1Zaa ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครั
สวัสดี ขอบคุณครับ
บ